ครับก็ขอสวัสดีพี่น้องประชาชน ทุกท่านนะครับกับผมนายธนพสิริปิยนาถผู้อำนวยการสวนสัตว์อุบลราชธานี นะครับ ก็จะมาแจ้งข่าวดีว่าในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปี 2568 นะต้อนรับปี 2569 นะครับเราองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ สังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นะครับก็ส่งมอบความสุขให้พี่น้องประชาชน นะครับ ทั่วไปได้เข้ามาเที่ยวชม ในสวนสัตว์ในสังกัดองค์การสวนสัตว์ ทั้ง 6 แห่งและ 1 โครงการตามนโยบายของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เริ่มตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2568 จนถึงวันที่ 4 มกราคม 2569 นะครับทางองค์การสวนสัตว์ ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน นะครับมารับความสุขในแต่ละสวนสัตว์ได้ นะครับก็จะมีกิจกรรมมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น ของขวัญของรางวัลนะครับ เที่ยวฟรีค่าบัตรผ่านประตูนะครับ แล้วก็มีกิจกรรม หลายๆอย่างนะมีสัตว์ป่านานาชนิดให้นักเรียนนักศึกษาประชาชน ได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ชีวิตสัตว์ป่า นะครับก็อยากจะเชิญชวน ทุกท่าน นะครับเป็นโอกาสดีที่พวกเรา จะต้องเข้ามารับความสุขในช่วงของ ปีใหม่นี้นะครับ ก็ สุดท้ายกับผมก็ขออำนวยอวยพร ในวันขึ้นปีใหม่นี้ ให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกท่านทุกคนครับ